สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเหมือนเคยนะคะ กับโสภ FM91 Stand by You ค่ะ วันนี้ก็มีข่าวมาเล่าให้ฟังกันเหมือนเดิมเลยนะคะ มาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ จากกรณีเมื่อวานนี้ค่ะ 2 เมษายน 2566 นะคะ ที่สกายวอล์คผาเงา สามแผ่นดิน วัดพระธาตุผาเงา ในอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะคะ กระจกนิรภัยที่ใช้เป็นพื้นทางเดินสกายวอล์คเนี่ยมีเสียงดังขึ้นขณะที่นักท่องเที่ยวก็ยังเดินท่องเที่ยวชมทิวทัศน์ความสวยงามบนสกายวอล์คกันเพียบเลยนะคะ ก็นะสร้างความตื่นตกใจค่ะนักท่องเที่ยวต่างรีบพากันเดินออกจากพื้นกระจกนะคะ หลังจากเกิดเสียงดังกล่าวค่ะ ทางเจ้าที่ของวัดก็เข้ามาตรวจสอบ แล้วก็พบว่ามีแผ่นกระจกตรงลานฝั่งตะวันตกเนี่ยนะคะ มีรอยร้าว แล้วก็มีการประกาศปิดให้บริการสกายวอล์คเป็นการชั่วคราว เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง เพื่อที่จะเข้ามาปรับปรุงซ่อมแซมต่อไปนะคะสำหรับ แผ่นกระจกที่แตกร้าวเนี่ยคุณผู้ฟังเจ้าที่ก็ยืนยันว่าเป็นกระจกนิรภัย ซ้อนกันจำนวน 3 ชั้นค่ะ ถ้าแผ่นหนึ่งแตกอีก 2 ชั้นที่อยู่ด้านล่างก็จะรองรับน้ำหนักได้ แล้วก็จะไม่มีเศษกระจกหล่นลงไปด้านล่างอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เนี่ยกระจกของเขาเนี่ยเป็นกระจกที่ออกแบบมาให้เหนียวแล้วก็ยึดติดกันแน่นโดยขณะนี้ค่ะ ทางช่างที่รับผิดชอบก็เข้ามาตรวจสอบแล้ว โดยการให้นะผู้สื่อข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่ของวัดนะคะ ประมาณ 5-6 คนค่ะ ไปยืนบนกระจกที่มีรอยร้าวนะคะ เพื่อยืนยันแล้วก็พิสูจน์ในความปลอดภัยของกระจกนั่นเองนะคะ ทีนี้ทางเจ้าที่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวบางคนค่ะทำสิ่งของเนี่ยหล่นลงไปกระทบตรงกระจกในจุดดังกล่าวนะคะ ซึ่งช่างผู้ติดตั้งสกายวอล์คก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระจกเขามี 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นที่มีรอยร้าวเนี่ยเป็นชั้นบนสุดค่ะ ซึ่งไม่มีผลกระทบใดๆเลยในเรื่องของความปลอดภัย ส่วนการจะนำแผ่นใหม่มาเปลี่ยนเนี่ยคาดว่าใช้เวลาประมาณ 1 วันก็น่าจะแล้วเสร็จนะ แต่ว่าก็ต้องรอของด้วยนะเอาตีกลมๆนะไม่เกิน 7 วันก็จะสามารถกลับมาเปิดให้บริการได้เหมือนเดิมนะคะ ยืนยันว่าปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถที่จะเดินขึ้นไปบนกระจกแผ่นนี้ได้นะคะ แต่เพื่อความสบายใจค่ะของทุกฝ่ายก็ปิดให้บริการชั่วคราวเอาไว้ก่อนนะคะ ทางด้านคุณธานีนานประโคนค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ของวัดพระธาตุผาเงาก็บอกว่า อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวว่าอย่าไปเชื่อข่าวลือนะที่มีการแชร์ไปว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะตกลงมาจากกระจกที่มีรอยร้าว ซึ่งไม่เป็นความจริงแล้วก็ข้อความดังกล่าวนี่นะคะ อาจจะทำให้ทางวัดเสียชื่อเสียงได้ด้วยค่ะ ก็เลยจะให้นักท่องเที่ยวทุกท่านโปรดจงไว้ใจในความปลอดภัยที่ทีมช่างเขาออกมายืนยันในครั้งนี้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าทางวัดดำเนินการเปลี่ยนกระจกแล้วเสร็จก็จะประกาศเปิดสกายวอล์คให้ขึ้นไปท่องเที่ยวได้อีกครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ